นี่นะครับ ปั๊มบาดาล Jiesenda แรงครึ่ง 2 นิ้ว มาอีกแล้วครับ พบกับช่างเจตวงจรเปิดจะพามาดู โครงการที่เป็นโครงการกองทุนพลังงานนะครับ ที่มันแบบ <laughs> ปั๊มมันเสียแหละ เอาง่าย ๆ คือ มันเสียมานานละ หาช่างไม่ได้เนี่ยผมเลยมาทำให้นะครับ บ้านใกล้พอดีเลย ปกติก็รับแต่วงจรเปิดแล้วครับ ช่วงนี้เป็นฤดูทำนาก็เลยรับ โซล่าให้สักหน่อย แต่ใครอยากซื้อไปติดตั้งเองก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แนะนำได้ ลิงก์สั่งซื้อที่ใต้คลิปนะครับ พิมพ์มาปรึกษาหารือกันได้นะครับผม ทีแรกว่าจะซ่อมให้แกแหละปั๊มนี้แต่แกว่าไม่เอาอยากได้ใหม่ๆเลยขี้เกียจมากดเปิดกดปิดนะครับ เนี่ยสายมันขาดข้างล่างนะครับ น้ำก็น่าจะเข้าไปนี่แหละ ดูทรงแล้วก็จะได้ถอดเล่นอยู่นะครับวันนี้ แต่ว่าสเปคหลวงนะแกว่าไม่ต้องทำหรอกแกบอกเอาใหม่เลย น้ำมันไม่แรงเหมือนเยี่ยวหมาแกบอก <laughs> นี่นะครับมันเป็นโครงการงบของกองทุนส่งเสริมและอนุรักษ์พลังงานนะครับ พอดีปั๊มมันเสียนะครับ น้ำมันเข้า ไอ้สายมันแตกนะครับ น้ำมันเข้าแล้วมันก็เข้าไปในมอเตอร์นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยแผงยังไม่ได้ล้างนะครับ น้ำไหลแรงดี เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูน้ำนะครับ ทั้งตอนแดดแล้วก็ตอนไม่แดดนะครับ ส่วนใครที่อยากซื้อไปเปลี่ยนนะครับเนี่ยเป็น Jiesenda นะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่อันนี้เป็นตู้เก่านะครับ ตู้แบบนี้ผมก็ติดแหละเมื่อก่อนน่ะ <laughs> ตอนนี้เจอยี่ห้อนี้แล้วโอเคโอเคกว่าราคาก็โอเคนะครับ ถูกใจมาก เจ้าของนี่ยิ้มแป้นเชียว เดี๋ยว สนใจสั่งซื้อกดที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยว คลิกๆเลยนะ <laughs> เนี่ยแดดบด ไหลอยู่ครับนี่ เหลืออยู่แค่นี้